เราเดินทางกันอยู่เป็นเวลานานมาก จนไม่รู้ว่านานแค่ไหน เราจะต้องนับโดยการใช้อ้างอิงแบบเดียวกับปัจจุบัน ตอนนั้นคงจะใช้เวลาเดินทางอยู่ประมาณ1เดือนละมั้ง ตลอดการเดินทาง เราทั้งสองล้มลุกคลุกคลาน อดอาหาร ทนความหนาว ความร้อน เจอสัตว์ป่า นอนบนต้นไม้ เดินลุยน้ำ ผ่านหมู่บ้านต่างๆสารพัด แต่ในตอนนั้นฉันกลับรู้สึกสนุกกับการผจญภัยนั้น เสียมากกว่าจะรู้สึกว่าทรมาน ในช่วงเวลาที่เราใกล้จะไปถึงนั้น นักบวชหญิงก็เกิดอาการป่วยอย่างรุนแรง นางมีเลือดออกเหมือนประจำเดือน แต่เลือดนั้นไหลตลอดเวลาเป็นเวลา9วัน จนนางได้แต่นอนนิ่งๆ เจ็บป่วยอย่างทรมาน โดยมีฉันคอยจับมืออยู่ข้างๆ และบางครั้งก็เดินคลำทาง หาน้ำและหาพืชแถวนั้น มาคอยป้อนประทังชีวิตให้นาง นักบวชหญิงบอกฉันว่าไม่ต้องกลัว เพราะนางมีลางสังหรณ์ว่าจะเกิดเรื่องร้ายขึ้น เนื่องจากการเดินทางครั้งนี้ นั้นไม่ธรรมดา นางจะต้องอยู่ระหว่างความเป็นความตาย ก่อนจะทำภารกิจของนางให้สำเร็จ หากนางรอดไปได้นั้นหมายถึง ฉันก็จะรอดและได้พบพุทธะ แต่หากนางจะต้องตาย ฉันก็จะไม่ได้พบพุทธะอีกเลยตลอดชีวิตนี้และชีวิตหน้า ในตอนนั้นฉันยังไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรมากนัก ไม่ค่อยเข้าใจที่นางพูดเท่าไหร่ รู้แต่เพียงว่าเราทั้งสองจะต้องรอดชีวิตให้ได้ ฉันจึงพยายามจับมือนางแล้วทำสมาธิ สวดภาวนาให้เรารอดไปพบพุทธะให้ได้ แล้วปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้น วันที่9ของการป่วย อยู่ๆเลือดที่ไหลไม่หยุดตลอด9วันก็ได้หยุดไหลลง นักบวชหญิงเริ่มมีเรี่ยวแรง ลุกขึ้นได้ และอีก1วันเราก็เริ่มออกเดินทางต่ออีกครั้ง ครั้งนี้การเดินทางเริ่มเร็วขึ้น เราทั้งสองมีเรี่ยวแรงมากขึ้น เราใช้เวลาพักกันน้อยมาก และเราใช้เวลาเพียงไม่กี่วัน ก็ได้มาถึงตีนดอยที่พุทธะมาเผยแพร่ธรรมแล้ว ทันทีที่มาถึงตีนดอย เราก็รู้ได้ทันทีว่า คือที่นี่อย่างแน่นอน พอตั้งแต่ตีนดอยขึ้นไปมีคนต่อแถวยาวเหยียด เป็นร้อยเป็นพันคน พวกเขาต่อแถวกันเพื่อจะได้พบพุทธะนั่นเอง นักบวชหญิงบอกฉันว่าไม่ต้องกังวล เราจะได้พบพุทธะอย่างรวดเร็วแน่นอน เพราะนางรู้ว่าคนที่จะได้พบพุทธะจะไม่ต้องต่อแถวรอคอยนาน แต่คนที่จะไม่ได้พบก็จะต้องต่อแถวอยู่แบบนั้นไม่มีกำหนด แล้วก็จริงอย่างที่นักบวชหญิงได้พูดไว้ เราทั้งสองต่อแถวเพียงไม่กี่ชั่วโมง ผู้คนอื่นๆที่ต่อแถวอยู่ ก็เบียดเสียดผลักกัน แย่งแถวกันจนวุ่นวายไปหมด ทำให้เราสองคนถูกเบียดไปมา จนถูกดันขึ้นไปเรื่อยๆ โดยไม่ต้องพยายามแย่งคนอื่นขึ้นไปเลย เวลาเพียงไม่นานเราทั้งสองก็ได้มาถึงบนดอย ที่เป็นบริเวณที่พุทธะนั่งเผยแพร่ธรรมแล้ว ดอยนี้ปัจจุบันอยู่ในจังหวัดเชียงใหม่ ชื่อดอยสะเก็ด บริเวณอุทยานเทพเสด็จ ไม่สามารถเข้าชมได้แล้ว เมื่อถึงลานนั้นต่อหน้าพุทธะ นักบวชหญิงก็บอกให้ฉันนั่งพับเข่า และกราบพุทธะ ในตอนนั้นฉันมองไม่เห็นอะไร นางบอกให้ฉันทำอะไรฉันก็ทำแต่โดยดี แต่ถึงแม้ฉันจะมองไม่เห็น แต่ฉันก็รู้สึกได้ถึงบารมีของพุทธะ ฉันเห็นพุทธะได้ด้วยจิตทันทีที่อยู่ต่อหน้า พุทธะช่างงดงามมีเมตตา ฉันรู้สึกปลาบปลื้มปิติ รู้สึกชาไปทั้งตัว เหมือนตัวจะระเบิดให้ได้ ฉันลืมความเหนื่อยล้าจากการเดินทางไปหมดสิ้น ในใจนั้นคิดแต่ว่าการตาบอด การถูกพ่อแม่ทิ้งกลางป่า และการเดินทางนี้ช่างคุ้มเสียยิ่งกว่าคุ้ม ต่อให้เดินทางอีกเป็นปีฉันก็ยอม เราทั้งสองนั่งลงต่อหน้าพุทธะ พุทธะได้ลืมตาเต็มดวงขึ้นมามองที่ฉัน ปกติแล้วพุทธะจะไม่ลืมตามองสูง พุทธะจะหลีตามองลงต่ำอยู่เสมอ พุทธะเปล่งเสียงออกมาจากปาก พูดกับฉันทันทีว่า เจ้าจะได้ตรัสรู้เป็นพุทธะตามที่ปรารถนาไว้ ในตอนนั้นฉันยังเด็ก ฉันไม่เข้าใจว่าถ้ามีพุทธะเป็นพระพุทธเจ้าแล้ว ทำไมจะต้องมีพระพุทธเจ้าอีก และฉันก็ไม่เคยคิดว่าฉันจะต้องบวชหรือทำอะไรแบบพระพุทธเจ้าเลย มิหนำซ้ำฉันยังเป็นผู้หญิงอีกด้วย จะบวชเป็นพระได้ยังไงกัน แต่ฉันก็ได้แต่คิด ไม่ได้พูดอะไรตอบกลับไป พุทธะพูดกับฉันเพียงแค่นั้นก็ไม่ได้พูดอะไรกับฉันอีก แต่พุทธะพูดกับนักบวชหญิงที่พาฉันมาว่า นักบวชจงเลี้ยงดูเขาอยู่ที่นี่ จนกระทั่งเราออกเดินทางอีกครั้ง และหลังจากนั้นท่านจะรู้เองว่าจะต้องพาเขาไปที่ไหน เขาเกิดมาเพื่อทำลายกฎเกณฑ์ จงอย่าตำหนิเขา หากเขาจะไม่เชื่อฟังท่าน หรือแม้เขาจะไม่ปฏิบัติตามคำสอนของศาสนาเราในตอนนี้ก็ตาม เพราะเขามาเพื่อทำลายทุกกฎ ไม่เว้นแม้แต่กฎเกณฑ์ทางศาสนา สิ้นสุดคำจากพุทธะ การเคลื่อนไหวทุกอย่างในภาพนี้ก็หยุดนิ่ง ค้างอยู่แบบนั้น ราวกับว่ามันจะคงอยู่แบบนั้น ในมิติแห่งความทรงจำของฉันไปตลอดกาล